ที่ดินของเขาเนี่ยไม่มีทางสาธารณะเข้าถึงนะครับ จะสามารถยื่นกู้ธนาคารได้ไหมนะครับ ก็เลยพามาชมตัวอย่าง อของลูกค้าท่านนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นทางสาธารณะนะครับ ซอยเข้าไปข้างในแปลงที่ดินของลูกค้าจะเห็น หลังคาตัวบ้านนะครับโผล่ทางโน้นนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งเป็นที่ของญาติญาติของ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยแหละนะครับ หน้าปากซอยนะครับก็จะ ติดตั้งมิเตอร์ประปานะครับ แล้วก็เสาไฟฟ้าของทางการไฟฟ้าเขา วันนี้เนี่ย มาปักเสาเข้าไปในบ้านของคุณลูกค้าที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็เลยพามาชมว่าที่ดินที่ไม่มีถนนสาธารณะเข้าถึง ก็มีวิธีที่ทำให้ทางธนาคารเขาสามารถยอมรับ และปล่อยสินเชื่อให้ได้นะครับ ก็คือ ต้องมีการจดภาระจำยอม จำยอมให้ที่ดินที่เรากำลังจะปลูกสร้างบ้านเนี่ย สามารถนำรถเข้าไปได้ สามารถที่จะปักไฟ เดินท่อประปาน้ำเข้าไปถึงแปลงที่ดินที่เราจะยื่นกู้ปลูกสร้างได้นะครับ ซึ่งแปลงนี้เดิมทีเป็นถนนที่ภายในครอบครัวใช้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ ในหลาย ๆ แปลงที่ถึงที่ดินแปลงแปลงที่ก่อสร้างอยู่นะครับ ก็เป็นญาติพี่น้องกัน การจดภาระจำยอมของแปลงอื่น ๆ ที่ก่อนที่จะเข้าถึงแปลงที่เราจะยื่นกู้กับทางธนาคาร ที่ดินแบบนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านเคยไปปรึกษาแล้วเนี่ยไม่สามารถยื่นกู้ได้ นะครับ ธนาคารไม่รับ ซึ่งเงื่อนไขของธนาคารเนี่ย หลักๆสำคัญเลยก็คือมีอยู่สามอย่าง หนึ่ง มีถนนเข้าถึง นะครับ เข้าถึงเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเป็นถนนสาธารณะอยู่แล้วยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีถนนสาธารณะเข้าถึงเนี่ยขอให้เป็นถนนส่วนบุคคลที่ ได้รับการจดภาระจำยอมให้สามารถใช้เป็น ถนนหรือสัญจรเข้าไปใน พื้นที่บ้านที่กำลังจะปลูกสร้างได้นะครับ สอง มีน้ำประปา มีไฟฟ้าเข้าถึง ซึ่งจะเป็น เงื่อนไขของธนาคารส่วนใหญ่เลยนะครับ วันนี้ มาปักเสาไฟฟ้าเข้ามาในแปลงที่ดิน ระยะทางเนี่ย จากตรง ปากทางเข้ามานะครับ จนถึง หน้าไซต์งานก่อสร้างเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ปักเสา แปด ต้นนะครับ และภายในหน้างานเองเนี่ยวันนี้เนี่ย ก็มาร้อยสายภายในตัวบ้านด้วยนะครับ ถ้าท่านใดมีที่ดินที่ไม่ติดถนนสาธารณะ แล้วมีแผนจะ ยื่นกู้ปลูกสร้างบ้านนะครับ ก็ไม่ต้องกังวล ขอแค่เราคุยกับ ที่ดินแปลงที่ก่อนที่จะถึงที่ดินของเราเนี่ยให้เขาเข้าใจและยินยอมจดภาระจำยอมให้เราใช้เป็น ทาง เข้าออก แปลงที่ดินบ้านของเราได้แค่นั้นนะครับ เราก็สามารถยื่นกู้ได้เลยนะครับ